Smile 101 เป็นซีรีส์ที่ทำให้คนที่ไม่รู้จัก Smile เลยมารู้จัก Smile มากขึ้น ผ่านคำถามวันละ 4 คำถาม
มีค่าสายตาเอียงมากๆ Relex Smile สามารถแก้ไขได้ไหมครับ
ในปัจจุบัน Relex Smile สามารถรักษาสายตาเอียงได้ถึง 600 เพราะฉะนั้นสามารถทำได้ แต่เราจะต้องรู้ว่าจะต้องเป็นสายตาเอียงที่มีสายตาสั้นร่วมด้วย เพราะหากไม่มีสายตาสั้นเลย การทำผ่าตัด Relex Smile จะทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะต้องมีค่าสายตาเอียง แล้วก็มีสายตาสั้นที่มากกว่า 75 ร่วมด้วย จึงจะประสบความสำเร็จค่ะ สรุปคือทำได้แต่ต้องมีสายตาสั้นร่วมด้วยนะคะ
คนที่ใส่คอนแทคเลนส์มานานๆ สามารถทำ Relex Smile ได้ไหมครับ
คนที่ใส่คอนแทคเลนส์มาเป็นเวลานานๆ สามารถทำ Relex Smile ได้ แต่อาจจะต้องพ่วงด้วยการเตรียมตัวที่ดี ซึ่งการเตรียมตัวที่ดีนั้นก็คือการถอดคอนแทคเลนส์เป็นเวลานาน พอที่เมื่อเรามาถ่ายภาพกระจกตาแล้ว กระจกตานั้นมีการฟื้นฟูที่สมบูรณ์ขึ้นก่อนการทำเลสิกหรือ Relex Smile นะคะ ถ้าเราใส่ซอฟต์เลนส์เราก็ต้องถอดคอนแทคเลนส์นั้นอย่างน้อย 3 วัน แต่ถ้ายิ่งนานก็ยิ่งดี ถ้าเราใส่ฮาร์ดเลนส์หรือเลนส์แข็ง ก็ควรจะถอด 7-14 วัน ยิ่งนานยิ่งดี หากเมื่อกระจกตานั้นได้รับการฟื้นฟูจนสภาพแข็งแรงแล้ว การทำ Relex Smile ในคนที่ใส่คอนแทคเลนส์นั้นก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดค่ะ
ข้อจำกัดหรือข้อห้ามในการทำ Relex Smile มีอะไรบ้างครับ
ข้อห้ามในการทำ Relex Smile จะเหมือนข้อห้ามของการทำเลสิกเลย คือกระจกตานั้นต้องไม่บางจนเกินไป และไม่เป็นโรคกระจกตาย้วยค่ะ ภาษาอังกฤษของโรคกระจกตาย้วยเรียกว่า keratoconus คือกระจกตาไม่แข็งแรง ไม่คงรูป มีความป่องปูดทางด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นข้อห้ามอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ ในการที่เราจะรักษาสายตา เพราะจะทำให้ไม่แข็งแรงแล้วก็แย่ลงนะคะ
สามารถทำกิจกรรมตามปกติได้เมื่อไหร่หลังทำสไมล์
หลังการทำ Relex Smile สามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยนะคะ เพียงแค่ใน 5 วันแรก เราจะต้องเลี่ยงน้ำเข้าตา เพราะฉะนั้นหลาย ๆ อย่างสมมตินะ อันที่เราเห็นชัด ๆ เลยเนี่ยนะคะ ก็คือเรื่องของการอาบน้ำไม่ให้ล้างหน้าแล้วน้ำเข้าตา อันนี้ต้องปรับ แล้วก็อย่าเพิ่งสระผมโดยการที่ไม่ให้วักน้ำเนี่ยเพื่อสระผม อันนี้ต้องไม่ให้ทำอีกอันหนึ่งก็คือการเล่นกีฬาค่ะ เพราะว่าการเล่นกีฬาแล้วไม่ระวังเหงื่อก็อาจจะเข้าตาได้ แต่เราก็จะหลีกเลี่ยงเพียงแค่ 5 วันเท่านั้น ซึ่งเร็วมากเลยใน Relex Smile ที่เห็นหลักๆก็เห็นจะมีเท่านี้นะคะ คืออาบน้ำสระผมแล้วก็เล่นกีฬาที่เหงื่อเข้าตา แต่ถ้าเป็นคนติดกีฬานะแล้วสามารถที่จะไม่ให้เหงื่อเข้าตาได้หมอก็อนุญาตให้เล่นนะ Smile 101 เป็นซีรีส์ที่หมอตั้งใจทำขึ้นมา เพื่อให้คนที่ไม่รู้จัก Smile เลย ค่อยๆทำความรู้จัก Smile ทีละนิดทีละนิด ส่วนในตอนหน้าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร เรามาฟังกัน เรามาติดตามกันนะคะ